ฉันชื่อพรหมจรรย์ เฮ้ยกำลังมัน
ผมนึกว่ามีต่อ
กำลังมันอย่าหยุด ฉันชื่อพรหมจรรย์ จบตอนท้ายพี่หน่อยเฮ้ย จบตอนท้ายพี่หน่อย
อ่ะจบยังไงครับ
ฉันชื่อพรหมจรรย์
ชื่อพรหมจรรย์เหรอ
เขาไม่เคยยินเพลงนี้มาก่อน อ่ะเพลงพี่ไม่เข้าถึงกราฟเลยเหรอ พี่โปรโมททุกรายการเลยนะ ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนฉันถือพรหมจรรย์
ยังไงนะครับ ฉัน อ๋อถือพรหมจรรย์โอเค
ใช่ ฉันถือพรหมจรรย์
ฉันถือพรหม
ฉันถือพรหมจรรย์
ฉันถือพรหมจรรย์
โอเค เดี๋ยวพี่ชี้ปุ๊บกลับลองนะโอเคดนตรีมา
โอเคครับ ฉันถือพรหม